มิเตอร์ไฟฟ้าสำหรับเครื่อง EV Charger ควรเป็นแบบไหนนะคะ มิเตอร์ไฟฟ้าสำหรับเครื่อง EV Charger เนี่ยควรจะมีขนาดอยู่ที่ สิบห้าทับสี่สิบห้า แอมป์หรือ สามสิบทับหนึ่งร้อย แอมป์ค่ะ ซึ่งทั้งนี้ก็เป็นข้อกำหนดของทางการไฟฟ้าที่ได้กำหนดไว้ โดยให้เราตรวจสอบขนาดมิเตอร์ ขนาดสายเมน ขนาดเมนเซอร์กิตเบรกเกอร์และเซอร์กิตเบรกเกอร์ของวงจรย่อย ว่าเพียงพอต่อการติดตั้ง EV Charger หรือไม่ หากไม่เพียงพอให้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ขอเพิ่มขนาดมิเตอร์เครื่องเดิม และปรับปรุงระบบไฟฟ้าให้รองรับกับ EV Charger ซึ่งสามารถขอเพิ่มขนาดมิเตอร์เป็นขนาด สามสิบทับหนึ่งร้อย แอมป์ สอง ขอติดตั้งมิเตอร์เครื่องที่สอง ในกรณีที่ไม่สามารถปรับปรุงระบบไฟฟ้าภายในบ้านได้ สามารถขอติดตั้งมิเตอร์เครื่องที่สอง เป็นขนาด สิบห้าทับสี่สิบห้า แอมป์ ทั้งนี้ทั้งนั้นการติดตั้ง EV Charger เราควรที่จะสำรวจมิเตอร์ของที่บ้านก่อนว่าเพียงพอต่อการติดตั้งหรือไม่ หากมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามกลับมาได้ที่ทางบริษัท MASSTEC LINK ค่ะ